นุ่นมาพร้อมกับ Altis ทั้ง 2 คันเลย เป็น 2 สี 2 สไตล์นะคะ ทั้งสีขาวและสีดำ เป็น Toyota Altis 1.8 ตัว E ได้เป็นปี 2017 ทั้ง 2 คันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสีขาวเรียบหรูดูแพง และส่วนสีดำนี่เข้มไม่ซ้ำดูสไตล์สปอร์ตด้วยนะคะ บอกเลยว่า 2 สีนี้นะคะ เป็นสีที่หายากพอสมควรเลย สวัสดีค่ะ พบกับนุ่นนะคะ และวันนี้นะคะ นุ่นก็อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ เป็นสำนักงานใหญ่นั่นเองนะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยกที่ 1 มีนบุรีกรุงเทพนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ นุ่นมาพร้อมกับ Altis ทั้ง 2 คันเลยนะคะ เป็น 2 สี 2 สไตล์นะคะ ก็ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะ นุ่นรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดแล้วก็รับชมคลิปถัดไปนั่นเองสำหรับคลิปนี้นะคะนุ่นมาพร้อมกับรถ 2 สีนี้เลยนะคะ ทั้งสีขาวและสีดำนะคะ เป็น Toyota Altis 1.8 ตัว E นะคะ ได้เป็นปี 2017 ทั้ง 2 คันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสีขาวนะคะ เรียบหรูดูแพงนะคะ และส่วนสีดำนี่เข้มไม่ซ้ำนะคะ ดูสไตล์สปอร์ตด้วยนะคะ บอกเลยว่า 2 สีนี้นะคะ เป็นสีที่หายากพอสมควรเลย ใครมองหาหรือว่าตามหาอยู่ก็รีบมาจับจองเจ้าของกันได้แล้วนะวันนี้เลยนะคะ มาเรามาเริ่มกันที่คันสีดำกันก่อนเลย นะคะสำหรับคันสีดำคันนี้มาดูกันที่หมายเลขทะเบียนก่อนเลย คันนี้หมายเลขทะเบียน 6กไก่ดชดา 50 กรุงเทพมหานครนะคะ ก็สำหรับคันนี้นะคะ เป็นตัว 1.8 ตัว E ปี 2017 นะคะ ซึ่งคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ 169,000 บาทนะคะ ก็ผ่อนเริ่มต้นที่ บาทเท่านั้นเองนะคะ ก็สำหรับลูกค้าที่เครดิตดีฟรีอันนี้จัดยอดได้เต็มกันไปเลยนะคะ ก็สำหรับตัวสีดำเองบอกเลยว่าเป็นหายากมากเลยนะคะ แล้วก็เข้ามาแล้วนะคะ ใครที่กำลังมองหาตามหาอยู่รีบมาจับจองเป็นเจ้าของได้แล้วนะคะ สีดำเนี่ยบอกเลยว่าอารมณ์เหมือนสไตล์รถสปอร์ตเลยนะคะ และที่สำคัญก็คือ Altis เป็นรถที่ ดูแลรักษาค่อนข้างง่ายล่างแน่นๆ body ภายในกว้าง มาเดี๋ยวเรามาดูกันทีละคันเลยดีกว่า ก็สำหรับตัวโฉมนี้จะเป็นตัวโฉม Minor Change นะคะ ซึ่งเอกลักษณ์โดดเด่นของโฉมนี้เลยจะอยู่ที่กระจังด้านล่างของเขานะคะ ที่มีการออกแบบเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เลย จะเป็นในส่วนของกระจังด้านล่างที่เป็นแบบ piano black สีดำแบบนี้นั่นเองเนาะในส่วนของชุดโคมไฟด้านหน้าของเขานะคะ จะได้เป็นชุดโคมไฟหน้าแบบ Multi Reflector นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daylight ที่เป็นหลอด LED เรียงกันแบบนี้เลยนะคะ ถัดลงมาด้านล่างนะคะ ซึ่งตัวนี้ 1.8 ของเขาจะมีในส่วนของไฟตัดหมอกที่ติดตั้งมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานมากๆเลยไปเราไปดูในส่วนของตัวล้อกันดีกว่า พอมีการเปลี่ยนโฉมเป็นตัวโฉม Minor Change แล้วนะคะ จากล้ออลลอยเนี่ยก็ได้มีการเปลี่ยนมาเป็นในส่วนของล้อแม็ก two-tone ปัดหน้าเงาแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งตัวนี้เองเป็นล้อที่มาจากโรงงานเลยสำหรับทุกอย่างที่มาจากโรงงาน อันนี้ก็คือของเขามีการออกแบบมานะคะ ได้รับรองมาตรฐานตามที่โรงงานตั้งไว้เลย ตัวนี้แม็กของเขาได้เป็นขนาด 16 นิ้วเลยนะคะ ของเดิมแท้จากโรงงาน และในส่วนของตัวยางเองนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับยางสัปดาห์ที่ สัปดาห์ที่ 10 ปี 2020 ด้วยนะคะ ก็ได้ยางใหม่นะ ตัวนี้ก็ใช้งานได้อีกสักปี 2 ปีค่อยเปลี่ยนยังได้เลยนะคะ มาต่อกันที่ด้านข้างดีกว่าสำหรับด้านข้างของตัวรถเนี่ยจะมีตัวอักษรติดไว้ ซึ่งเป็นตัวบ่งบอกเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นั่นเองนะคะ ตัวนี้กระจกมองข้างเนี่ยพับหูกระจกก็ด้วยระบบไฟฟ้านะคะ ปรับกระจกด้วยระบบไฟฟ้าเช่นเดียวกัน มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่หูของกระจกมองข้างด้วยนะคะ นี่แล้วก็กระจกของเขาตัวนี้ก็มีการติดฟิล์มมาแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นฟิล์มขนาดบางๆเลยนะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบฟิล์มเข้มอันนี้ก็คือสามารถติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของตรงนี้ได้ด้วยนะนี่แล้วก็สำหรับการดูรถยนต์มือสองเองนะคะ ก็จะมีในส่วนของสัญลักษณ์ของ Toyota นะคะ ซึ่งเป็นตัวบ่งบอกว่าของเดิมแท้จากโรงงาน มาพร้อมกับสัญญาณการขโมยด้วยนะคะ แล้วก็เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของ Altis เองเลยของเขาจะเน้นการตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมเล็กๆแบบนี้นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็ตกแต่งที่มือเปิดประตูด้านนอกนะคะ ซึ่งตัวนี้ได้สีเดียวกับตัวรถ แล้วก็จะมีการตกแต่งด้วยเส้นเล็กๆ แบบนี้นั่นเอง แล้วก็ดูด้านล่างด้านข้างเนาะโคมสันเหลี่ยมของเขาก็คืออยู่ครบทุกอย่างเลยนะคะ สีเดิมไม่มีการเปลี่ยนสีหรือว่ากลับสีแต่อย่างใดเลยเนาะ แล้วก็ตัวนี้เชื้อเพลิงที่ใช้เนี่ยจะเป็นในส่วนของระบบเบนซินล้วนนะคะ ไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนเลย แล้วก็เชื้อเพลิงที่ใช้นี่คือจะเป็นในส่วนของน้ำมันเบนซินเนาะได้ 91 95 E20 ตัวนี้รองรับถึง E85 แล้วนะคะ มาต่อกันที่ไฟท้ายกันดีกว่าสำหรับโฉมนี้ไฟท้ายของเขาก็จะดูเล็กดูเรียวขึ้นนะคะ ได้เป็นไฟท้ายที่เป็นหลอด LED แล้วก็จะมีการตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมในชุดโคมไฟของเขาด้วยนะคะสำหรับไฟท้ายก็มีครบเลย ไม่ว่าจะเป็นไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยอยู่ในชุดโคมไฟเดียวกันแบบนี้เลยนะคะนี่แล้วก็เชื่อมต่อไฟท้ายทั้งสองข้างด้วยคิ้วฝากระโปรงท้ายที่เป็นวัสดุโครเมียมนั่นเอง สำหรับกระจกบานหลังนะคะเขาก็มีการติดตั้งตัวไล่ฝ้ามาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 นั่นเอง เดี๋ยวนุ่นนะคะก็จะเปิดให้ดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะ ซึ่งสามารถกดค้างที่กุญแจรีโมทได้เลยนะคะ อันนี้กุญแจรีโมทต้องกดค้างนะคะ แล้วมันก็จะเด้งมาเลยเนาะนี่กดค้างที่กุญแจรีโมทได้เลยนะคะ อันนี้คือรถยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะคะนำมารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ชมกันก่อน นี่เห็นไหมก็คือ Altis เองอ่ะเป็นรถที่มี body ภายในกว้างมากเลยนะคะ เก็บสัมภาระได้เยอะจริงๆ มาเรามาดูโครงสร้างด้านล่างกันดีกว่า ตัวนี้เอายางอะไหล่สำรองออกนะคะ เพื่อให้คุณลูกค้าได้เห็นถึงโครงสร้างด้านล่างเองเนาะนี่ก็จะมีในส่วนของรอยทางมะพร้าวรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ พวกนี้นะคะ เป็นโครงสร้างเดิมๆที่มาจากโรงงานทั้งหมดเลยนะคะเนี่ยให้เห็นโครงสร้างด้านล่างได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ ว่าไม่มีชนหนักหรือว่าน้ำท่วมมาอย่างแน่นอนนะคะ เรากล้าการันตีรับประกันเลย และที่สำคัญ Altis ที่เรานำมาตั้งขายเนี่ยไม่มีรถแท็กซี่อย่างแน่นอนนะ มาดูในส่วนของน็อตฝากระโปรงกันสำหรับน็อตฝากระโปรงด้านท้ายนะคะน็อตสีเดิมไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ให้ดูกันชัดๆใกล้ๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้คือมันเป็นตัวยืนยันแล้วก็บ่งบอกได้เลยนะคะ ว่าฝากระโปรงด้านท้ายเนี่ยไม่เคยโดนชนท้าย ไม่เคยเปลี่ยนหรือว่าถอดไปทำสีมาอย่างแน่นอนเนาะในขอบยางพวกนี้ก็ ไม่มีรอยฉีกขาดเลย สภาพก็ถือว่าสมบูรณ์ อันนี้คือแค่ล้างปรับสภาพฉีดยาพ่นฆ่าเชื้อนี่คือจะบอกว่ามันดูใหม่มากเลย และยิ่งสีดำนะ ถ้าขัดเคลือบสีดีๆนะ โอ้โห บอกเลยว่าเหมือนรถป้ายแดงเลยนะ ไปดูในส่วนของภายในของตัวรถคันนี้กันดีกว่า สำหรับ 1.8 ตัว E ของเขายังไม่ได้ Smart Keyless นะ มันจะเป็นแค่แบบระบบ central lock เนาะ กุญแจก็ยังเป็นแบบไขปกติเลยนะคะ มาดูในส่วนของเลขไมล์กันสำหรับคันนี้รถปี 2017 เลขไมล์อยู่ที่ 148,102 กิโลเนาะ ก็เป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงๆเลยนะคะ ไม่มีเขียนไม่มีกอเลย แล้วก็ตัวเนี้ยได้พวงมาลัย multifunction ด้วยนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเป็นโหมดควบคุมจากพวงมาลัยได้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของ Airbag จำนวน 1 คู่หน้านั่นเองนะคะสำหรับโฉมนี้เนาะ สำหรับคอนโซลภายในของเขาอะด้วยกับของเขาเป็น 1.8 ใช่ไหมคะ มันจะได้เป็นแบบภายในที่คุมโทนด้วยสีดำทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลด้านหน้าหรือว่าการตกแต่งคอนโซลทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะเป็นโทนสีดำเนาะ ตัวนี้ยังได้เป็นเครื่องเสียง CD อยู่นะคะ ฟังวิทยุ FM AM ทุกอย่างเดิมแท้จากโรงงานทั้งหมดเลยนะ มีช่องเสียบสาย USB เสียบสาย AUX ได้ด้วยนะคะ ในส่วนของตรงนี้ แล้วก็ระบบแอร์ยังเป็นแบบอนาล็อกอยู่นะ ปรับความแรงพัดลม ความเย็นอุณหภูมิ อันนี้ควบคุมได้ตามใจชอบเลยนะคะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้ที่เป็นในลักษณะของขั้นบันไดก็ถือว่าขับค่อนข้างง่ายเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะเองเนี่ยของเขาเป็นตัว 1.8 ตัว E จะได้เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้เลยนะคะ ก็เป็นเบาะเดิมๆเลย ซึ่งดูจากรอยของเบาะนะ คือรอยช้ำคือน้อยมากเลยนะคะสำหรับการใช้งานก็ถือว่าเขาดูแลรักษามาค่อนข้างดีเป็นอย่างมากเลย และที่สำคัญก็คือเบาะของเขาเองเป็นเบาะที่ค่อนข้างกว้างนั่งได้แบบสบายๆเลยนะเดี๋ยวเราไปดูความกว้างของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันดีกว่าเนาะ มาดูพร้อมกันเลย นี่จะบอกว่าคือสาเหตุที่ส่วนใหญ่อะเขาชอบนำรถไปแบบว่าไปวิ่งไม่ว่าจะเป็นไปทำแท็กซี่หรือว่าไปทำแก๊ปอะไรพวกนี้เพราะว่า Altis เองอะเป็นรถที่มีแบบ body ภายในกว้างนะคะ คือแบบนั่งได้แบบสบายๆเลย ดูเบาะด้านหลังเขาก็ออกแบบมาคือนั่งได้ 3 คนนะคะเนี่ยมีสาย belt ให้ถึง 3 เส้นเลยนะคะ ก็เพื่อความปลอดภัยสำหรับผู้โดยสารที่นั่งในรถโดยสารคันนี้นั่นเองเนาะแล้วก็ดูระยะห่างของเขาคือมันมีพื้นที่ค่อนข้างกว้างมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของช่องจ่ายไฟเพิ่มมาให้ด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็คือเหมือนเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสารด้านหลังนั่นเองนะ ถือว่ากว้างแล้วก็ เพดานด้านบนของเขาก็มีพื้นที่ค่อนข้างสูงแล้วก็โปร่งเนาะเนี่ยพวกรอยขูดขีดอะไรอย่างงี้ก็คือไม่มีเลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายสำหรับคันนี้ที่นุ่นจะพาไปดูเลยก็จะเป็นในส่วนของโครงสร้างด้านหน้า แล้วก็เครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลย วันนี้ก็จะพาเดินดูทีละคันแบบให้คุณลูกค้าได้ดูอย่างละเอียดกันไปเลยเนาะก็สำหรับสีดำก็ถือว่าเป็นสีที่หายากพอสมควรนะเพราะว่าจากที่นุ่นอยู่มาก็ถือว่าเป็นสีที่หายากแล้วก็เป็นความต้องการที่ลูกค้าหากันเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกันเนาะสำหรับตัวนี้ก็เป็น 1.8 ตัว E นะคะเป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi ตัวนี้ได้ขนาด 1,800 cc เลยนะคะก็เครื่องยนต์อันนี้เรารับประกันอยู่แล้วตามมาตรฐานสโลแกนของบริษัทเราเลยนะต้องไม่มีการตัดต่อเครื่องยนต์หรือว่าเปลี่ยนเครื่องมานะคะซึ่งตัวเนี้ยลูกค้าตรวจสอบได้เลยนะหมายเลขเครื่องยนต์ตรงกับสำเนาเล่มทุกตัวอักษรเลย ดูในส่วนของน็อตฝากระโปรงกัน น็อตฝากระโปรงเห็นไหมไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเลยนะคะค่อยๆไล่ลงมาไม่ว่าจะเป็นในส่วนของน็อตแก้มน็อตคานเม็ดอาร์ตที่คานอะไรอย่างเงี้ยคือทุกอย่างโครงสร้างเดิมๆทั้งหมดเลยนะคะเห็นไหมคือสำหรับลูกค้าที่อยู่ตามต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ไกลๆอันนี้คือสบายใจได้เลยนะคะเรากล้าที่จะรีวิวให้เห็นทุกซอกทุกมุมอยากดูรูปมุมไหนฟังเสียงเครื่องยนต์ทักมารีวิวมาสอบถามให้เซลล์ให้แอดมิน นำเสนอข้อมูลได้เต็มที่เลยนะคะนี่แล้วก็ฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานนี่เห็นไหมมีตาประทับของ Toyota อยู่แบบนี้ด้วยนะคะก็ไว้ง่ายเลยนะทุกอย่างที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นหรือว่า สิ่งที่รถยนต์มือสองต้องมีนะคะของเพชรยนต์มีทุกอย่างครบทุกองค์ประกอบไม่ต่างจากรถป้ายแดงเลยนะคะ สีดำจบไปแล้ว1คันเรามาดูกันที่คันสีขาวต่อเลยดีกว่าเนาะก็สำหรับสีขาวก็ถือว่าเป็นสีที่หายากอีกหนึ่งสีเลยก็ว่าได้และที่สำคัญคันนี้ได้เป็นสีขาวมุกด้วยนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยเป็น Toyota Altis 1.8 ตัว E ปี 2017 เช่นเดียวกันนะคะก็สำหรับคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ 459,000 บาทผ่อนเริ่มต้นที่ 8,000 กว่าบาทเช่นเดียวกันตัวนี้จัดได้สูงสุดถึง 7 ปีกันไปเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตและก็ไม่มีเครดิตนะและที่สำคัญตอนนี้ก็คือลูกค้าที่ติดแบ็คลิสต์สามารถออกได้นะคะก็เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดนะคะทักมาพูดคุยทักมาสอบถามได้เลยนะคะก็จะมีเซลล์แล้วก็แอดมินให้คำแนะนำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะมาเรามาดูเจาะลึกคันนี้กันเลยดีกว่าเนาะตัวนี้ก็เป็นตัวปี 2017 เหมือนกันเลยนะคะได้โฉมเดียวกันคันนี้หมายเลขทะเบียน 6 กไก่ดชดา 7493 นะคะกรุงเทพมหานครตัวนี้ก็ได้หมายเลขทะเบียนนี้ไปเลยนะคะไม่มีการเปลี่ยนป้ายแล้วได้โฉมเดียวกันปีเดียวกันนะคะต่างกันที่สีแล้วก็ราคานั่นเองเนาะอ่ะคันนี้เราก็เดินดูรอบๆกันดีกว่าตัวนี้ก็ได้ล้อแม็กเหมือนกันนะคะเป็นล้อแม็ก two-tone ปัดหน้าเงานะคะขนาด 16 นิ้วเหมือนกันแต่ว่าในส่วนของตัวยางเองเนี่ยตัวนี้จะได้ยางกู๊ดเยียร์นะคะซึ่งตัวยางเองเนี่ยได้ยางสัปดาห์ที่ 20 ปี 2020 ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะก็ถือว่าได้ยางใหม่นะตัวนี้ นี่แล้วก็ดู ได้ซูมรอยเห็นไหมรอยแนบกันชนหน้ากับตัวรถค่อนข้างแนบสนิทเลยนะคะก็ถือว่าโครงสร้างของเขาค่อนข้างโอเคเลยนะคะนี่ตัวนี้ก็ได้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi เช่นเดียวกันเนาะกระจกมองข้างปรับแล้วก็พับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวตกแต่งมาที่หูของกระจกมองข้างด้วยแล้วก็ที่ขอบประตูทั้งหมดเนี่ยของเขาก็จะมีการตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมแบบนี้เห็นไหม มือเปิดของเขาก็ได้เป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถ มีการตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมแบบนี้ทั้ง 4 บานเลยนะคะ ดูภาพรวมด้านข้างของเขาเนี่ย จะเป็นสีขาวสีเดิมเลยนะคะ ไม่มีแบบว่าเปลี่ยนสีหรือว่ากลับสีแต่อย่างใดเนี่ยโคมสันเหลี่ยมด้านข้างของเขาคืออยู่ครบสีเสมอกันทั้งคันเลยเนาะตัวนี้ก็เป็นตัวระบบเบนซินล้วนเช่นเดียวกันนะคะ ไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนเลย เชื้อเพลิงที่ใช้เหมือนกันเลยนะคะ เป็นเบนซิน ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์91 95 E20 แล้วก็รองรับถึง E85 ด้วยเนาะ มาดูในส่วนของด้านท้ายกัน ตัวนี้ก็ไฟท้ายของเขาอ่ะค่อนข้างที่จะแบบเอกลักษณ์เหมือนเดิมเลยนะคะ ตรงที่ตกแต่งด้วยเส้นโครเมียม แล้วก็จะมีในส่วนของตัวอักษรที่ติดไว้ที่ด้านท้ายก็จะเป็นในส่วนรุ่นของเขานะคะก็คือ Corolla Altis แล้วก็รุ่นย่อยเนี่ยก็จะติดไว้ด้วยนะคะ จะอยู่ด้านล่าง ตัวนี้รุ่นย่อยก็คือ 1.8 ตัว E นั่นเองเนาะฝากระโปรงด้านท้ายเปิดได้ 2 แบบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นกดค้างที่กุญแจรีโมทหรือว่าจะเปิดภายในตัวรถก็ได้นะคะ ก็จะอยู่ฝั่งข้างเบาะขวามือของคนขับนั่นเอง นี่ตัวนี้ก็คือไม่มีการติดตั้งแก๊สมาก่อนเลยนะคะ ซึ่งถ้าคันไหนที่ติดแก๊สเราจะแจ้งติดแก๊สเลยนะคะ อ่ะดูโครงสร้างคันนี้กันตัวนี้ก็มีในส่วนของยางอะไหล่สำรองถุงเครื่องมือแม่แรงก็คือเป็นอะไหล่สำรองที่ต้องมีไว้นะคะ ไว้ติดรถไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉินนั่นเองเนาะแล้วก็ดูโครงสร้างของเขาเห็นไหมไม่ว่าจะเป็นรอยทางมะพร้าวรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ พวกนี้ก็คืออยู่ครบทุกอย่างเลยนะคะ ก็กล้าเปิดให้ดูนะคะ ว่าจะต้องไม่มีแบบว่าชนหนักมาหรือว่าจมน้ำหรือว่าน้ำท่วมมาอะไรอย่างนี้คือ ไม่มีอย่างแน่นอนนะคะ ลูกค้าที่อยู่ไกลอยากดูเพิ่มเติมสอบถามได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือนุ่นรีวิวก็คือพยายามอยากจะรีวิวให้คุณลูกค้าได้เห็นอย่างละเอียดที่สุดเลยนะมาดูในส่วนของน็อตฝากระโปรงด้านท้ายกันนะคะ ตัวนี้ก็เป็นสีขาวสีเดิมเลยนะคะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ให้ดูกันใกล้ๆเลย ตัวนี้ก็คือรับประกันได้อีกคันหนึ่งเลยนะคะ ว่าฝากระโปรงด้านท้ายไม่มีโดนชนมา ไม่เคยเปลี่ยนหรือว่าถอดไปทำสีมาอย่างแน่นอนนะคะ สามารถใช้เล็บจิกซีลยางลงนะคะ ตัวนี้ซีลยางยังนิ่มอยู่เลย ก็สภาพค่อนข้างดีเลยเนาะ ก็ถือว่าภาพรวมโดยรอบของตัวรถคันนี้ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะคะ สีขาวก็ถือว่าเป็นสีที่หายากพอสมควรเลยนะ มาไม่มีแรงปิดแล้วพลังหมด ไปดูในส่วนของออปชันภายในตัวรถคันนี้กันดีกว่าเนาะ มา สำหรับคันนี้ก็ด้วยกับของเขาเป็น 1.8 เหมือนกันใช่ไหมคะ ภายในของเขาก็เป็นการตกแต่งด้วยสีดำทั้งหมดเลย แต่ว่าคันนี้จะดีตรงที่ว่าคือของเขาเหมือนรถใหม่ตรงที่พลาสติกอะไรต่างๆ คือเขายังไม่ได้ทำการแกะออกไปเลยนะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะ มาดูในส่วนของเลขไมล์ของตัวรถคันนี้กันดีกว่าสำหรับคันนี้รถปี 2017 ใช่ไหมคะ เลขไมล์จะอยู่ที่ 9,648 กิโลนะคะ ก็เลขไมล์ตามการใช้งานจริงๆเลยนะคะ ของเขาดีตรงที่ว่าเป็นรถหน่วยงานเขาก็จะมีการเช็คศูนย์ทุกระยะเลย ไม่ว่าจะเป็นอะไรเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระยะอะไรอย่างงี้ก็คือของเขาใช้ศูนย์บริการของ Toyota โดยเฉพาะเลยนะคะ เครื่องเสียงก็ยังใช้งานได้เป็นปกตินะคะ ของเดิมแท้จากโรงงานเลยก็จะเป็นเครื่องเสียง CD ฟังวิทยุ FM AM เครื่องเสียงเดิมแท้เลยนะคะแอร์อนาล็อกปรับความเย็นความแรงพัดลมตามใจชอบเลย แล้วก็มีในส่วนของช่องจ่ายไฟให้ด้วย ซึ่งตัวนี้ก็คือสามารถซื้อตัวแปลงมาเสียบเพิ่มได้นะคะ เพื่อเชื่อมต่อกับเครื่องเสียงภายในตัวรถนั่นเอง ในส่วนของเกียร์ก็จะได้เป็นเกียร์ออโต้ที่เป็นในลักษณะของขั้นบันได แล้วก็ตัวเบาะเองเนี่ย 1.8 ตัว E จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ก็ดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายเป็นอย่างมากเลยเนาะไปดูความเรียบร้อยของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันดีกว่า ก็สำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังเองอ่ะด้วยกับ Altis คือมันเป็นรถที่กว้างใช่ไหมคะตัวนี้ปรับสภาพมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่าพร้อมใช้งานนะคะ พร้อมหาเจ้าของที่แท้จริงแล้ว ใครที่กำลังตามหาภายนอกสีขาวภายในสีดำก็คันนี้ค่อนข้างตอบโจทย์เลยนะคะ ได้ภายในที่แบบโทนสีดำทั้งหมดเลย และที่สำคัญก็คือเป็นเบาะหนังด้วยนะคะ ดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายมาก คือนั่งได้แบบสบายเลยนะคะ ด้วยกับความกว้างของเขานี่คือแบบ มีพื้นที่ใช้สอยอะไรคือภายในเขาด้วยกับ body เขาค่อนข้างกว้างเพดานด้านในคือสะอาดจริงๆนะคะ เห็นไหมมันเหมือนรถใหม่มากเลยนะคะ อันนี้ก็คือถือว่าเขาดูแลรักษาเป็นอย่างดีเลยไปเราไปดูโครงสร้างด้านหน้าและก็เครื่องยนต์กันต่อเลยดีกว่าเนาะ สีขาวกับสีดำนะก็ขึ้นอยู่กับความชอบแต่ละคนเลยนะคะ ว่าชอบสีขาวหรือว่าชอบสีดำแล้วก็ยิ่งตอนนี้คือเข้ามาพร้อมกันเลย ก็ถือว่าเป็นทางเลือกให้กับคุณลูกค้าได้ด้วยนะ มาดูเครื่องยนต์กันสำหรับตัวรถคันนี้เนี่ยได้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi ตัวนี้ได้ขนาด 1,800 ซีซีนะคะก็เครื่องยนต์นี่คือเครื่องยนต์เดิมเลย ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มฝาเครื่องน็อตไม่มีรอยเปิด ไม่มีรอยขยับเลยนะคะ ซึ่งตัวเครื่องยนต์เองนะตรวจสอบได้เลยว่าหมายเลขเครื่องยนต์ตรงกับสำเนาเล่มทุกตัวอักษรเลยนะคะ ทุกอย่างเดิมๆทั้งหมดเลยน็อตฝากระโปรงนะคะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขยับ ค่อยๆไล่ลงมาเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของน็อตแก้มด้านซ้าย ไล่ลงมาเรื่อยๆจะเป็นในส่วนของคานด้านซ้ายเม็ดอาร์ตทุกจุดอยู่ครบเห็นไหมตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของคานด้านหน้าคานด้านหน้าเดิมๆตรงๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของคานด้านขวานั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นน็อตแก้มด้านขวาสีเดิมไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับน็อตฝากระโปรงฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ เห็นไหมทุกอย่างโครงสร้างเดิมจากโรงงานทั้งหมดฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานจะต้องมีตาปั๊มของ Toyota อยู่แบบนี้นะคะ เพื่อเป็นตัวยืนยันว่าของเดิมแท้จากโรงงานแผ่นกันความร้อนน็อตกิ๊บทุกตัวอยู่ครบ สติกเกอร์ 3 จุด สติกเกอร์โรงงาน สติกเกอร์มอก.แล้วก็สติกเกอร์สีอยู่ครบเช่นเดียวกัน คืออันนี้ตามสโลแกนของเราเลยนะคะ ว่าจะต้องไม่มีชนหนักตัดต่อเครื่องยนต์พลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ และที่สำคัญ Altis ที่เรานำเข้ามารับประกันว่าไม่มีรถแท็กซี่อย่างแน่นอนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับ Toyota Altis 1.8 ตัว E ปี 2017 ทั้ง 2 คันนี้นะคะ ไม่ว่าจะสีขาวตั้งขายอยู่ที่ 459,000 บาท และตัวสีดำคันนี้นะคะ ก็ตั้งขายอยู่ที่ 469,000 บาท ทั้ง 2 คันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ 8,000 กว่าบาทเช่นเดียวกันนะคะแคปหมายเลขทะเบียนมาสอบถามข้อมูลที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลย สามารถเข้ามาทดลองขับได้เช่นเดียวกันเนาะก็ก่อนที่จะจากไปนุ่นก็รบกวนนะคะ กดไลค์แชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้กับนุ่น แล้วก็ทีมงานด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อนใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ